สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับขับรถเป็น Mazda CX-5 นะครับคันนี้นะครับมาติดตั้งนะครับ Smart Gauge OBD กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับคุณลูกค้าเลือกเป็นเกจรุ่น LUFI XS นะครับเป็นเกจที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับสามารถดูค่าต่างๆของรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับได้ครบนะครับทั้งอุณหภูมิหม้อน้ำอุณหภูมิน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับตลอดจน boost เทอร์โบและค่าอื่นๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าลูกค้าติดตั้งเกจไว้ตรงไหนนะครับ คันนี้จะเป็น CX-5 นะครับ เป็น 4 wheel นะครับคันนี้ลูกค้าก็เลือกวางเกจไว้ตรงเสา A ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกจวัดค่าอะไรของรถคันนี้ได้บ้างนะครับ เริ่มจากเราสตาร์ทรถนะครับ ตัวเกจก็จะติดขึ้นมาให้นะครับ เกจติดขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเกจรุ่น LUFI XS นะครับ ตัวนี้สามารถดูค่าต่างๆนะครับ ของรถ Mazda นะครับ CX-5 ได้ครบเลยนะครับ ตัวนี้จบในตัวเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องตัดต่อท่อน้ำไม่ต้องตัดต่อบูชเทอร์โบทั้งสิ้นนะครับ เสียบปลั๊กเข้าที่พอร์ต OBD ของรถ ก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ มาดูกันครับว่าเกจอ่านค่าอะไรของรถ Mazda CX-5 บ้างนะครับ เริ่มจากนะครับ อันนี้จะเป็นเข็มวัดรอบนะครับ จะสังเกตว่าเกจ smooth ไม่ delay นะครับในวัดรอบนะครับ จะไหลลื่นนะครับทำให้เกจดู smooth นะครับไม่หน่วงเลยนะครับ มาดูฝั่งขวากันครับว่าวัดอะไรได้บ้าง ตัวแรกนะครับจะเป็น water temp คืออุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ที่ 86 องศานะครับ ถัดลงมาบรรทัดที่ 2 เป็น AT oil temp คืออุณหภูมิความร้อนของน้ำมันเกียร์ของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ 83.4 นะครับรองลงมานะครับก็จะเป็น oil temp นะครับก็จะอยู่ที่ 89 องศาเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ และสุดท้ายนะครับเป็นโวลต์คือแรงดันแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตัวเกจอย่างนี้เลยนะครับ มาดูหน้าถัดไปครับ ตัวนี้จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ ที่สวยงามมากตัวเลขจะใหญ่และหนานะครับทำให้เรามองได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็จะบอกค่าในเรื่องของความเร็ว วัดรอบทิศที่รถหันหน้าไปนะครับ อุณหภูมิ หม้อน้ำนะครับอุณหภูมิน้ำมันเกียร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ค่าต่างๆตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนค่ามาวางแทนได้นะครับ เราอยากจะเอาค่าอะไรเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ เข้ามาที่ Display Setup ตัวนี้นะครับ แล้วเรากดไปที่ Item Setup นะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ตัวทึบมาแบบนี้นะครับ เราก็กดเลื่อนไปหาช่องที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ เมื่อตัวนี้นะครับ ผมจะเอาออก ผมก็กดหาค่าอื่นมาวางแทนได้เห็นไหมครับ ค่าอื่นที่รถจับได้ก็จะมีค่าตัวเลขขึ้นมานะครับ ค่าที่จับไม่ได้ก็จะเป็นขีดนะครับ ก็คือรถเราไม่มีเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ คุณลูกค้าเขาต้องการดูของเหลวนะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องไว้นะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม back นะครับ คือปุ่มล่างสุดนะครับ ก็เป็นการจบนะครับ การเปลี่ยนค่าต่างๆ เพื่อมาดูในตัวเกจนะครับ มาดูหน้าถัดไปนะครับ จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกฝั่งนี้นะครับ เป็นกราฟิกของ boost Turbo นะครับนี่จะเป็น boost Turbo นะ เป็นเครื่องดีเซลนะครับรถคันนี้ก็จะบอกว่า กี่ปอนด์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นความเร็ว หม้อน้ำอุณหภูมิเกียร์แบตเหมือนกัน สามารถเปลี่ยนค่าได้เหมือนกันนะครับจะเอาค่าอะไรมาวางนะครับ อันนี้จะเป็นหน้ารวมนะครับ ดูได้ทั้งหมด 12 ค่าในหน้าจอเดียวเลยนะครับ ก็จะบอกในเรื่องของ G meter นะครับ ก็คือในเรื่องของความโน้มถ่วงของตัวรถนะครับ ในการเบรกในการทรงตัวนะครับ ก็จะเป็น G meter ตัวนี้ Low pitch ก็จะเป็นการบอกในเรื่องของการตะแคงนะครับ ของตัวรถคือตะแคงซ้ายตะแคงขวานะครับ หรือขึ้นเขาลงเขาเกจก็จะร้องเตือนบอกนะครับ ว่าตอนนี้ รถเราตะแคงเยอะไปหรือยัง ขึ้นเขาชันไปไหมลงเขาชันไปไหมนะครับ จะเตือนในเรื่องความปลอดภัยให้เราได้เลยนะครับสำหรับรถสายออฟโรดไม่ควรพลาดเกจรุ่นนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูค่าของความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์นะครับ อันนี้จะเป็น boost เทอร์โบนะครับ หน่วยเป็น PSI คือวัดเป็นปอนด์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หม้อน้ำนะครับอุณหภูมิน้ำมันเกียร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ ระยะทางที่เราเดินทางเวลาที่เราขับรถนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คืออีกหนึ่งหน้าครับ กราฟิกสวยงามเช่นกันนะครับ สังเกตว่าเกจ LUFI XS ตัวนี้สามารถเปลี่ยนกราฟิกหน้าจอได้หลากหลายเลยนะครับ ยังไม่จบนะครับ มีหน้า G meter ที่ผมเรียนไปเบื้องต้น เป็นค่าการ แสดงค่าการโน้มถ่วงของตัวรถ จะสังเกตจุดเหลืองๆตรงนี้นะครับ เมื่อรถมีการโน้มถ่วงที่ เบี่ยงเบนไปในทางอันตรายนะครับ ตัว เกจก็จะตั้งเตือนบอกเราได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นค่าต่างๆ ที่เราดูได้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะเป็น ไจโรมิเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ gyroscope นั่นเองนะครับ ที่ใช้ในเครื่องบินในยานยนต์นะครับ ที่สามารถบอกค่าลาดเอียงของตัวรถได้นะครับ ว่าตอนนี้รถเราเอียงซ้ายเอียงขวาเยอะเกินไปหรือไม่นะครับ เกจก็สวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากติดตั้งนะครับสมาร์ทเกจ รุ่น LUFI XS ตัวนี้นะครับกับรถนะครับ ติดตั้งได้หลากหลายนะครับ ทั้งเบนซินและดีเซล สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ชื่อ OBD SHOP นะครับ หรือโทร 089 969 5708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้านของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เราติดตั้งให้คุณลูกค้าฟรีๆเลยนะครับ เก็บสายให้สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ